สวัสดีค่ะครูปิ๊กนะคะ
ครูพี่นีนะคะ
มาพบกับครูทั้งสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูทั้งสองคนมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์สนุกๆมาให้ทดลองกันอีกแล้วนะคะนั่นก็คือกิจกรรมอะไรคะครูพี่นี
วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมกักน้ำไว้ใช้มาให้เด็กๆทดลองกันนะคะ ก่อนอื่นไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ไปเลย
วัสดุและอุปกรณ์ในการทดลอง แก้ว กระดาษ น้ำ กะละมัง กรรไกร ผ้า มาเริ่มทดลองกันเลยนะคะเด็กๆ เริ่มแรกนำน้ำใส่ลงไปในแก้วนะคะ จากนั้นนำกะละมังมารองไว้นะคะ แล้วก็เอากระดาษมาวางไว้บนแก้ว แล้วเด็กๆก็คว่ำแก้วลงนะคะ เด็กๆ คะ ถ้าครูเอากระดาษออกแล้วน้ำในแก้วจะร่วงลงมาหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้เรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ กระดาษไม่ร่วงลงมา แล้วน้ำในแก้วก็ไม่ไหลออกมาด้วยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมน้ำถึงไม่ร่วงลงมา เพราะว่าตอนที่เราเทน้ำลงไปในแก้ว เราเหลือพื้นที่ในแก้วอยู่ ดังนั้นในแก้วยังมีอากาศอยู่ค่ะ แต่อากาศข้างในแก้วมีอยู่น้อยนิด สู้แรงดันอากาศข้างนอกที่มีมากกว่าไม่ได้ค่ะ แรงดันอากาศข้างนอกจึงดันกระดาษเข้าไปค่ะ ทำให้กระดาษเนี่ยไม่ร่วงลงมานั่นเองค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะ การทดลองของเราเรื่องกักน้ำไว้ใช้ก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทำกิจกรรมเรื่อง กักเก็บน้ำไว้ใช้นะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอ ขั้นตอนการทำหรือว่าขั้นตอนการทดลองนะคะ และอย่าลืมวาดภาพผลของกิจกรรมที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ และอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย